อันนี้พามาชม บัวหลวงแคระนะฮะ มันก็เป็นไซส์ที่ ไซส์จิ๋วกระทัดรัดนะฮะ ก็เล็กกว่า บัวหลวงทั่วไปน่าจะ สักเท่าตัวนะ เนี่ย ดูมือ ก็ เทียบกับขนาดของมือก็จะเล็กนะอันนี้บานเต็มที่แล้ว ถ้าจะดูดอกตูมๆก็ นี่ฮะ ดอกตูมๆนะ เทียบกับหัวแม่มือนี้ก็ประมาณนี้ ดอกตูม นะครับ ก็มี คนมาออกกำลังกายกันเยอะเช้าๆนะ อากาศดีวันเสาร์นะฮะ วันพระด้วยวันนี้ แรม8 ค่ำ วันพระ เดี๋ยวดูอีกอันนะครับ ไอ้นี่สวยมาก ดู งามจริงๆเนี่ยดู ว้าว งามขนาดนี้เลย ดูเล็กๆข้างหลังนะฉากข้างหลังไปก็มี เล็ก แผ่นออกไป เนี่ยตรงโน้นก็มีบัวขาวเดี๋ยวเราไปดูไปชมกันนะ